ก็ขอถามหน่อยเราเอาดินระเบิดมามากมายแล้วจะไปที่ไหนกันแน่
นอกกำแพงด้านหลังคุกใต้ดิน
เราไปทำอะไร
ข้าซื้อตั๋วองครักษ์ไว้ ตามตำแหน่งคุกของอวิ๋นเหวยซาน ระเบิดกำแพงภายนอกปล้นคุกช่วยคน
ขอลา
ขอลา
อันนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ให้ลา
เฮ้ย
เฮ้ย เจ้ารู้ไหมว่านี่ทำผิดกฎตระกูลกี่ข้อพ่อต้องตีข้าจะเป็นหัวหมูแน่เจ้าเคยเห็นหัวหมูที่วางบนโต๊ะกินข้าวตอนปีใหม่ไหมข้าไม่ได้จริงๆกลับไปนอนละ เฮ้ย
จือซาง ข้าต้องการท่าน
โอ้โห
ข้ากงจือซางไม่ใช่คนรักตัวกลัวตาย เพื่อสหายรักอวิ๋นเหวยซาน ไป ไปสิ
อยู่ที่นี่
อ๋อโทษที เฮ้ยเสียเวลาแล้วตรงไหนล่ะฮะ เร็วเข้า